โอเค สวัสดีครับทุกท่านนะครับ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ อีก 3 คนนะครับ นี่ Forever You เพราะรักนำทาง ท่านที่หนึ่งนะครับ บาส หัสณัฐนะครับ เอิร์ธ ทูฮาร์นะครับ และบีเวอร์ พัฒพล สวัสดีครับบาสครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเราเชิญมาข้างหน้าสักเล็กน้อยนะครับผม มากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยพี่ซาร่า นี่คือบินกลับมาเพื่องานนี้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ให้กับสหพันธ์โลกที่อินเดียค่ะแล้วก็บินกลับมาเมื่อ2
ครับผม
วันได้
ครับผมอ่ะน้องๆอีกสามเป็นอดีตเยาวชนตีกลองด้วย
แน่นอนครับผม
ครับผม เห็นทำงานเยอะอย่างนี้แบ่งเวลาการออกกำลังกายยังไงครับเนี่ย
ก็ จริงๆการออกกำลังกายมันสำคัญสำหรับเราอยู่แล้วเราจะจัดสรรเวลาให้กับมันอยู่เสมอครับผม
ครับผม
อาทิตย์ละ2 ถึง 3 ครั้งเป็น ว่าไม่ได้นะเดี๋ยวได้ตีปองอาทิตย์ละ
เอากันนะครับ ครับผมพี่ซาร่าล่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักกีฬาแล้วกัน พี่ซาร่าออกกำลังกายเนี่ยถ้าพูดจริงๆหนึ่งอาทิตย์เนี่ยออกกี่วันครับพี่ ไหน
ประมาณเดือน4นะครับชิงแชมป์สโมสรนะครับ ครับผม
เดือน 4นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้ว
อ่ะโอเค ต้องติดตามกันนะครับสำหรับบาสในวันนี้ พี่ซาร่าแล้วกัน ฝากเชิญชวนนะครับ ทุกคนเลยเข้ามา ช็อปที่ซูเปอร์สปอร์ตหน่อยแล้วกัน
โอ้โห ตอนนี้
นะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าตอนนั้นเราไม่ได้วิ่งเยอะก็รู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายเราจะไม่แข็งแรงเท่านี้แน่นอน
เนาะเดี๋ยวเหนื่อยง่ายกัน
ก็อยากให้ทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่าชุดเสื้อผ้าก็เชิญได้เลยนะครับผม
เตรียมเข้าไปซื้อของกันนะต้องคำนะครับอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับ และน้องๆ3คนนะครับจากซีรีส์ Forever You เพราะรักนะครับบาสนะครับคุณเอิร์ธนะครับแล้วก็คุณบีเวอร์ด้วย นะครับ ฝากท่านผู้บริหารนะครับ ถือริบบิ้นกันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ Okay, if everyone is ready now, 4, 3, 2, 1 Super Sport! ต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Super Sport นะครับโฉมใหม่ 3.0 นะครับที่ ซึ่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเอาเลยนะครับ แถวหน้ามีใครเจ็บเข่ากันหรือเปล่าครับ บอกได้นะครับ อยากได้เหรอ
หลายกล้องนะครับโอเค หลายกล้องครับ เรียบร้อยครับ 1 2 3ครับหลายกล้องนะ1 2อ่ะกดไลค์ผมหน่อย1 2 3ครับ โอเค หลายกล้องนะครั ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันข้างในนะครับที่โซนของฟุตบอลกันนะครับ